แล้วก็ย้ายรถเครื่องมาตั้งตรงนี้เลย เครื่องมานี่เลย รถเครื่องมาตั้งคู่เลย เข็นมาเลยไปรุ่นนะ ไม่งั้นผมจะตัดเล็บไปตรวจ
ตัวเดียว
ไม่เห็นป้ายเลยจะทำป้ายใหม่ วัดแตก นายก็ร้อนค่ะเดินด้วย
ไม่เกี่ยวมันไม่ได้คิดตรงนั้นหรอก
ภาค 9แล้วก็จังหวัดสงขลานะครับขอแถลง คดีสำคัญคดีหนึ่งนะครับคดีนี้เหตุเกิดเมื่อ วันที่ 27 กุมภาพันธ์เวลา 6:45 น.พนักงานสอบสวนสภ.บางกล่ำ ได้รับแจ้งเหตุพบศพ พร้อมกับมีรถจักรยานยนต์ ทับศพอยู่นะครับ ในที่เกิดเหตุดูเหมือนจะเป็นคดี จราจรนะครับ แต่ว่า พนักงานสอบสวน ได้ตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับพบว่ามีพิรุธนะครับ เบื้องต้นเราทราบ ผู้ตายคือนางสาวอลิสรา จันตุลา อายุ 15 ปีเป็นที่พนักงานสอบสวนพบ ข้อพิรุธก็คือ บาดแผลที่ร่างกายนะครับ มากเกินกว่าที่จะเป็นอุบัติเหตุจราจร นอกจากนั้นยังพบรองเท้าแตะ ของผู้ชายหนึ่งคู่ตกอยู่ใกล้ คดีนี้ดูแล้วเป็นคดีฆาตกรรมอำพรางนะครับเราระดมฝ่ายสืบสวนทั้งสืบภาคสืบจังหวัดสงขลาแล้วก็สืบของบางกล่ำ เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุโดยละเอียดนะครับใช้กำลังนักสืบเนี่ยประมาณ30 กว่าคน เริ่มตั้งแต่การ พูดคุยกับพยานนะครับ กับบิดามารดา นะครับ จากนั้นก็ ดูกล้องวงจรปิด ทั้งหมดตั้งแต่ จุดที่คนตายออกจากบ้านแฟนมานะครับ ก็ พยานที่เป็นตัวผู้ตายเนี่ยออกจากบ้านโดย บอกว่าจะไปหาแฟน นะครับ แต่พอไปคุยกับแฟน แฟนบอกว่าผู้ตายกลับมาแล้วนะครับแล้วก็มีการโทรสอบถาม ญาติว่ากลับถึงบ้านหรือยัง ก็ปรากฏว่า กลับไม่ถึงนะครับ เจ้าหน้าที่สืบสวนที่ดูกล้อง นะครับก็ดูละเอียดมาก ดูตั้งแต่ออกจากบ้านแฟนมานะครับ พบว่า ผู้ ตาย ได้เข้าไปเติมน้ำมันรถยนต์คันหนึ่ง ซึ่งรออยู่แล้วจอดเติมน้ำมันอยู่แล้วในปั๊มนะครับ เจ้าที่สืบสวนดู กล้องวงจรปิดก็พบว่า คนที่เติมน้ำมันอยู่ในปั๊ม ใส่รองเท้าลักษณะเดียวกับ รองเท้าที่เราพบในที่เกิดเหตุ สืบสวนนะครับได้ ไล่กล้องต่อมาปรากฏว่ารถคันนี้ ออกจากปั๊มก่อนที่ผู้ตายจะออกประมาณ1 นาที นะครับแต่พอเราไปดูกล้อง ตัวต่อจากนั้นเนี่ยก็พบว่า รถของผู้ตายขับนำ รถของ นะครับ อันนี้เป็นข้อสงสัย ที่เราตั้งสมมติฐานว่า คนนี้น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้อง อีกอันหนึ่งก็คือ กล้องตัวต่อไป คนร้ายใช้เวลาถึง20 นาที ที่จะผ่านกล้องตัวต่อไป นะครับซึ่ง เกิน2 นาที แสดงว่าคนร้ายหายไป20 นาที คนร้ายผ่านไปโดยที่รถผู้เสียหายไม่ได้ผ่าน นะครับ ทางการดูกล้องก็พบ รายละเอียดของรถนะครับ ของรถคันที่คนร้ายใช้นะครับ ก็คือนายปฐม นะครับ ไปสอบทำการสอบสวน พร้อมกับเก็บพยานหลักฐานต่างๆ สอบอยู่นานโดย ท่านผู้การสืบ ภาคนะครับแล้วก็ผู้การจังหวัดสงขลา คนร้ายให้การรับสารภาพ ว่าเป็นคนฆ่า ผู้ตายจริง นะครับสาเหตุ เกิดจาก ต้องการที่จะข่มขืน คนตาย นะครับ คนร้ายออกจากหาดใหญ่ไปทานเหล้าที่บ้านเพื่อนที่หาดใหญ่ ทางนะครับก็แวะเติมน้ำมัน ช่วงที่เติมน้ำมันผู้เสียหายขับรถเข้าไปพอดี ผู้เสียหายเป็นคนหน้าตาดีนะครับคนร้ายก็ วางแผนที่จะขับรถ เบียดรถของ ผู้ตาย พอเบียดรถตกถนนไปก็ถือ เปลี่ยนยางรถยนต์นะครับเข้าไปตี ผู้ตายจนถึงแก่ความตาย แล้วก็ทำการข่มขืนจากนั้นก็อำพราง โดยเอารถของผู้ตาย ไปล้มทับศพผู้ตายไว้ นะครับ จากการรับสารภาพเราสามารถยึดของกลางได้หลายรายการนะครับ คนร้ายคือคันนี้นะครับ เราพบรอยเลือดของผู้ตาย อยู่ในรถ นะครับ อันที่สองก็คือเงินสด 1,300 บาทเป็นทรัพย์สินของผู้ตายที่หายไป อันที่สามก็คือเหล็กขันน็อตที่คนร้ายใช้ตี เหล็กนี้ก็ผ่านการ เราพบกางเกงขาสั้นที่คนร้ายใส่ตอนเกิดเหตุ นะครับ พบกางเกงกีฬา อีกตัวหนึ่งนะครับคนร้ายใส่บ็อกเซอร์อยู่ข้างใน แล้วก็ใส่กางเกงกีฬาอีกตัวหนึ่งนะครับ จากนั้นคนร้ายก็พาไป ยึดของกลางที่สำคัญ นะครับก็คือเสื้อคลุมแบบมีฮู้ด นะครับ แล้วก็ที่เสื้อเนี่ย ก็ปรากฏว่าพบคราบเลือดแล้วก็คราบอสุจิด้วยนะครับก็คนร้ายรับว่าเอามาเช็ด ขณะที่ข่มขืนแล้วแล้วก็เอาเสื้อไปทิ้ง เราไปตามคืนมาได้นะครับ ที่สำคัญก็คือที่ร่างกายของคนร้ายมีรอย บาดแผล รอยขีดข่วนรอยข่วน สปท9นะครับ ไปตัดเล็บของผู้ตายและตรวจละเอียดอีกครั้งหนึ่ง ก็ปรากฏ ของผู้ตายด้วยนะครับ จาก พยานหลักฐานต่างๆนะครับก็เราได้รวบรวมพยานหลักฐาน ขอหมายจับศาลนะครับในข้อหา ข่มขืน ฆ่า นะครับ ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพนะครับ สำหรับตัวผู้ต้องหานี่ก็มีประวัติปี 45 นะครับ ผลคดีก็คือศาลตัดสินจำคุก1 ปี แล้วก็รอลงอาญา นะครับส่วนรายละเอียดในคำรับสารภาพนะครับผมขออนุญาตให้ทางผู้การสืบภาค
จากเรารับแจ้งเหตุนะครับ ในส่วนของสืบภาค ภูธรสงขลาและก็โรงพักบางกล่ำ ได้ไปตรวจที่เกิดเหตุนะครับ จากการตรวจสอบดูในที่เกิดเหตุเนี่ยเราพบพิรุธอยู่ 5 ประการ นะครับ เมื่อเราไปเจอศพนะครับ อันดับแรกรถจักรยานยนต์ที่ทับ ผู้ตายอยู่เนี่ย หัวหันกลับมา กุญแจที่ต้องเสียบคาอยู่หากเกิดอุบัติเหตุเนี่ยกุญแจรถหายไป เมื่อยกรถขึ้นบาดแผลที่พบในตัวคนตายเหมือนที่ท่านผู้บัญชาการว่าไม่สอดรับ กับน่าจะเป็นคดีอุบัติเหตุนะครับดวงตาด้านขวามีการถูกทำลายอย่างรุนแรง ใบหน้าบิดเบี้ยว ไหปลาร้าด้านซ้ายมีรอยบุบยุบ อย่างเรียบร้อยนะครับยังติดกระดุมรูดซิปอย่างเรียบร้อยคล้ายๆกับว่าประสงค์ที่จะ ทำให้เห็นว่าเป็นอุบัติเหตุ สิ่งที่เราเจอต่อมาคือเสื้อฮู้ดสีแดง ซึ่ง แฟนของคนตาย แจ้งว่าได้ใส่ออกมาด้วยเนี่ยหายไปกระเป๋าสะพายหายไป นะครับจุดตรงนั้นเนี่ยมาประกอบกับก็พบพิรุธหลายประการจนกระทั่ง นำไปสู่การเข้าพิสูจน์ทราบตัวคนร้ายนะครับก็พบบาดแผลและก็มีการดำเนินการจนกระทั่งสอบปากคำได้รับสารภาพและรับตามมาแต่เรียนว่าพฤติการตรงนี้ของคนร้ายค่อนข้างจะเป็นพฤติการที่โหดเหี้ยม นะครับหลังจากออกจากปั๊มน้ำมันคนร้ายออกจากปั๊มน้ำมันอีกก่อนกล้องตัวถัดมาเราเห็นว่าคนร้ายชะลอรถเพื่อให้มอเตอร์ไซค์ของผู้ตายแซง นะครับบริเวณหน้าปั๊มบางจาก คนร้ายขับตามหลังมอเตอร์ไซค์ประมาณ4 วินาที หลังจากนั้นก็มีการเบียดซ้ายน้องไม่ลงก็เบียดขวาจนทั้งตกถนน เมื่อคนร้ายจอดรถเสร็จก็นำเหล็กที่ใช้เปลี่ยนล้อครับ ลงไปจะต้องหาเหยื่อได้สักคน นะครับเข้ามาถึงก็มีการทำร้ายร่างกายชกท้อง ข่มขืน เมื่อน้องต่อสู้ก็ใช้เหล็กที่เตรียมมาทำร้าย ร่างกายจนถึงแก่ความตาย ถอดเสื้อเพื่อมาเช็ดอสุจิ เช็ดเลือดเช็ดอสุจิและเอากระเป๋าสตางค์ไป เพื่อแต่ที่ใส่มาหาไม่เจอ เป็นจุดที่เรานำถึงตัวคนร้ายครับ ก็นำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนเพื่อโปรดทราบครับคดีลักษณะอย่างนี้อยากให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับน้องๆที่ชอบออกกลางคืนนะครับก็ฝากเพื่อความปลอดภัยของสังคมขอบคุณท่านผู้จัดการครับ
3หน่วยแล้วก็เจ้าที่พผด้วยนะครับที่ทำคดีนี้ให้คลี่คลายได้เร็วเราใช้เวลาประมาณ24ชั่วโมง ถึงได้ตัวคนร้ายนะครับต่อจากนี้ไปก็จะพา ผู้ต้องหาไปชี้ที่เกิดเหตุ นะครับเดี๋ยวก็จะไปเจอกันที่ เกิดเหตุเลย
เอาร้อยเวรมาควบคุม
ออกห่างๆนิดนึงครับออกห่างๆนิดนึง
อันนี้จุดแรกลองนี่อันนี้จุดแรกนะจุดแรก รถ มาตรงนี้เพื่อเอากระแทกให้ก่อนนะอย่างนี้ อย่างนี้ Stand-in อยู่ไหนอ่ะ มาดิ ค้างไว้อ่ะโอเคแล้วเอาศพไปใส่ใต้ท้องรถ
ขอพื้นที่หน่อยครับ
ไปเลย